ล่วงนะลูก
เขินนะเนี่ย
เป็นอะไรครับ
อะไรเนี่ยยังไม่ได้ออกเลย
นี่คือออกจากบ้านไง
โอเค
อืม
ขอบคุณค่ะต้องเอาไปด้วยปะ
อืมเอาไปบ้าน
เอาไปด้วย อ๋อ ก็เลยให้ตอนนี้เลย
อะไร
เฮ้ยไปไหน
พี่ต้องช่วยหน่อยหนูจะล้มหมดแล้ว
ไปไหนไปไหน
ครับ ไป
ไปไหน
พาเบสไปกินข้าวครับ
ไปกินข้าวเหรอ
ครับ
เนี่ย
อุ๊ยสวยอะ
เดี๋ยวข่าวอ่ะจับมือกันในรถอ่ะ อย่าไปทำอีกนะ
ครับ
จับไปแต่บ้านนี่แหละ จับไปเออจับไปแต่บ้าน เออไปชอบจับให้คนในไปชอบจับในรถจับไปแต่บ้านเนี่ยจับไปเลย
ไปครับไปไป
เออไอ้นี่